งวดนี้เขาก็บ่แน่ที่เพิ่นอยากให้ละปู
เมื่อกันเลิกวันนี้เขาก็แน่แล้ว
เพิ่นอยากให้ปูรับสีก่อนออกพรรษานี่ไปอยู่น้ำลูกที่ไหนบ่
อืม
ก่อนเข้าพรรษา
คำหมายสิกให้ให้ไปอยู่น้ำลูกนี่สิกให้ย้ายไปจำพรรษาพุ่นปู่ให้สิก
ให้ซิก ซิกนะเออ
ต้องไป
ให้ซิกที่
ซิก
โอ
อยู่
เดียวนี้
ไปอยู่น้ำลูกนะ
้ให้สิกพี่น้อง
โอ้ ยก็บ่มีแล้วปู่ลึกลับบาดนี้
บัดนี้เราก็ยัง
ไปอยู่กรุงเทพ
เต็มที่เลยบัดนี้ เอาหน้าตาออกเลยปู่
เออแห้งสบายเด้อ
ปูปูปูสิอยู่แถวนี้หรือว่าอยู่กรุงเทพครับปู
เห็นบ่ล่ะ โอ้ยก็อยู่เฮียนนี่ล่ะ
อืม
อยู่
อ๋ออยู่
อยู่บ้านนี่
เฮียนใน
บ้านนี่โอ้ยแห่งสิได้มาหาปู
เออ อืมใกล้ๆ
อยู่บ้านใดก็ปู่
ฮะ
อยู่บ้านใด
อยู่นี่อยู่ตั้งไสว่านนี่ใกล้ๆ
โอ้ยไปนั่นไรแห้งสิไปหาปู่ได้ง่ายบัดนี้
ฝากน้องเม็กไป ฝากน้องเม็กไปนี่ใกล้ๆ
ค่ะ ไปหาปูได้อีกคือเก่าล่ะเนาะค่ะ
แห้งเป็น เป็นอาจารย์ที่บ้านนี่ปู่
ได้
ว้ายก่อนออกพรรษานี่ก็
เป็นอาจารย์เป็นเซียนที่บ้านนี่
เนาะ
โอ้คันเพิ่นให้เขาสามโตก็สิบ่แม่นได้
โอ้ยเห็นเขาสามตัวงวดนี้ก็
ก็แสดงว่าเพิ่นสิให้ไปอยู่น้ำลูกอีหลีเนาะปู
มันก็ต้องว่าให้ไปอยู่น้ำลูก
ก็สิพิจารณาแล้วที่บ้านนี่ปู่เนาะ
อืม
อยากให้ไปปานที่
คันออกในในบ่ในสองตัวในไทยมันเหือหมุนอยู่ในนี่ก็
อยู่ในหันล่ะ
ก็เสือกคือเอา
แม่น
เออสาธุเนาะ
เพราะว่า ขอนั้นในเพิ่นวัดแต่ว่าขอวัดให้ออกพรรษาจังซี่นะ
เพิ่นบ่ปาก
ค่ะให้ออกพรรษาก่อน
แต่ว่าเพิ่นผัดบ่ปาก
เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาย้ำให้อีก
แต่เมื่อคืนมาบ่ปาก
อืม แต่ว่าเมื่อคืนนี่เรามาอยู่แต่ว่าเราบ่ปากนะ
จ้ะ อืม
มาอยู่นั่น
แสดงว่าเราเราคิดนำเราห่วงเราอยากให้ไปหาลูกลูก
เราจะให้ไปหาลูกนะลูก
อยากให้ไป
ใช่ไป
ข้าน้อยหลอกคิดว่าให้ย้ายขึ้นไปบ้านไปจำพรรษาอยู่ใกล้ๆลูก
บ่
คิดแนวนั่นไปสันนี่
บ่
บัดได้นี่ให้ซึกเลย
อืม
โอ้ยได้หัวคอแล้วบาทนี่
อืม
ปัว
<laughs>
สึกทันทีถ้าหวยออกตัวนี้ปู่ลึกลับ
อืม
ซุ่มไม่ออกก็จะว่าไง อยากสิกอยู่บ่เราท่านก็จะถาม ว่าแล้วก็บ่ได้ว่าอยากสิกหรอกแต่ว่ากัน
กันเพิ่นมาว่า
เพิ่นเออเพิ่นบอกว่าให้
อืม
ให้ไปอยู่น้ำลูกคันมันคันมันออกอีดีซุ่มนี่
ค่ะ
ก็สิได้
ยายเราเสีย หลายปีไปจ้ะ
เมื่อห้าปีเนาะ
อืม
ยายโอ
งั้น้
เพิ่นอยากให้ปู่ไปอยู่น้ำลูกอยู่จ้ะ
อืมไปอยู่น้ำลูก บัดนี้มันมันมันเครื่องที่หนึ่งแต่ฝันตรงว่าเด่น ตีสามกันมาลุกมาเขียนไว้เลย
อืม ฝันแต่คืนวันที่สิบหกโอ้ยคืนวันที่หนึ่ง
มันที่หนึ่งอืม
ปู่กับฝันต่อเลย
นี่ฝันต่อเลย
ย่ายอีกบ่ค่ะปู่
เลขออกแล้วฟันต่อ
เออเรามานี่ล่ะ มาเนี่ยเรามาเรากับย่างมาทั้งยิ้มทั้งหัวเนาะมา แล้วว่า อันนั้น เป็นไดไปอยู่น้ำลูกได้บ่ล่ะ ว้ายก็บ่เรียกก็บ่ถือกใช่ไหม เราก็บ่ปาก เพิ่นก็ มันบาดนี้ปู่เลยว่าท่านเพิ่นก็คุ้มอยู่นั่นล่ะ ให้ไปอยู่น้ำลูกว่าซั่น
ครับ
ให้ไปอยู่น้ำลูก ปู่เลยว่าโอ้ย เรียกก็บ่ถือกไปได้เงินก็บ่มี
ครับ
วันนี้เพิ่นก็ว่า อันนั้น เราสิ เราสิบอกเราสิซื้อบ่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่แหม
ครับ
เพิ่นก็บอกคือเก่าเพิ่นนั่นน่ะ
บอกอีกคือเก่า
อ่าปู่เลยว่าขอเวลากัน ขอเวลาจักอัน สามเดือนพรรษาหนึ่งจะออกพรรษา เพิ่นละบ่ปาก เพิ่นเลยบ่ปาก คือจังเว้ากัน คือจังอันคือเฮานั่งเว้ากันนี่สิ
ค่ะ
คือจังอีหลีนี่แหม แต่ว่าเราหันนั่งอยู่พุ่น เรายืนอยู่
เรียนอยู่หน้ากุฏิปู่นี่
เออเรายืนอยู่ มากัน เรียกกับบ่ถือ มันก็บ่มีเงินแล้วซั่นดอก เพิ่นก็เว้าอยู่เก่าแหละเพิ่นว่า อันนั้นบอกว่าซื้อบ่ล่ะระวังสิเนาะ มันเนี่ยเพิ่นเลยบอกกันนี่ล่ะ
เลยบอกตัว
เออเพิ่นเลยว่ากัน
เขียนมาดิติโอ้
บอกตัวใดปู่
นะ
เพิ่นบอกตัวใด
สองศูนย์เจ็ดกับสิบแปดเด้อระวังสิเนาะ
สองศูนย์เจ็ดครับ
กับสิบแปด
แม่น
ป้าฟันบอกเป็นโตเลยเนาะ
อ่า
แล้วหลวงปู่ก็เลยมาเขียนไว้ว่าเด็ก
แม่นพอดีสุดเดือดขึ้นมาตีสามนี่ล่ะตีสามกว่านี่ล่ะ นึกว่ามันอีหลีเนาะ พอดีตื่นยามมื้อเช้ามาก็ได้โทรไป หาลูก
โอ้ฝ่าวหายลอตเตอรี่เนาะปู
ว่านั่น เพราะว่า เราใส่เสียไล่ดอกนะสีขาวไล่ดอกนะ
ค่ะ
ดอกไม้เป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันสีขาว
จ้ะ
ที่ถามเขาว่าสุได้เห็นเฮ็ด สังฆทานเฮ็ดอันนั่นบ่เสีย เขาเรียกว่า แม่นเสียสี บ่ท่านได้บอกเขาได้ว่าเสียสีใด เขาว่าเฮ็ดอยู่
อืม
เสียสีขาวไล่ดอก กับสินว่าซั่น
อืม อืม
แม่มันนี่วะ
อืม
อืม
วันนี้ก็เลยบอกเขาว่าโว้ยเมื่อคืนนี่หลวงพ่อก็ฝันที่เราใส่เสียสีขาวๆไล่ดอก กับสินสีขาวอ่ะ สินนั้นมันออกเป็นไล่ดอกๆนะคือกัน เพราะว่า เพราะว่างวดก่อนนั้นก็บอกพอดีบอกหลวงพ่อแล้วก็ก็ไปบอกหลานอีกหลานมัน มันบอกมันบอกความแห้งนะมันบ่สบาย
ค่ะ
ยุ่งเทียบถูกไหม
จ้ะ
ลูกกันใหญ่มันผู้ลูกสาวผู้ใหญ่ฮะ เฮ็ดงานลุงเทียบ ก็เลยอัน ไปบอกหลานก็ไปบอกคือกัน
ไปหาฮอดหลาน
อัน แม่น
บอกตัวเดียวกัน
เออบอกตัวเดียวกันว่า
อืม
ตักว่าท่าน อันนั้น มึงอัน ซื้อเลขกันอยู่เด้อว่าท่าน ว่านี่หลานบ่มันก็เด็กน้อยเนาะมันเป็นสาวเนาะมันมันก็บ่รู้แล้วซื้อเลข
ค่ะ
เด็กน้อยมันบ่สนใจ
เออมันบ่สนใจหรอกทั้งมันบ่สบายเนี่ย มัน มันว่าซื้อตัวใดแม่มัน เอิ้นไม่ใหญ่มัน มึงซื้อรถศูนย์หาว่าซั่น
วัดก่อนแม่นบ่ค่ะ
เออเมื่อก่อนมันเลยโทรมาหาหน้ามัน โทรมาก็ ซื้อก็ซื้อ ซื้อแล้วเขาคืนมัน ขนาดซื้อไว้แล้วดิเขายังคืนอยู่นะ
อืม
ซื้อตั้งหกกลับเลย คืนเสยเลย บ่ได้จักบาท เขาให้เขาให้ตั้งหกหาเนาะซุ่มศูนย์หกศูนย์หาเขาบ่ให้นะ
อืม
เลยบ่
เขาบ่ให้แล้วมันเขาสิให้ออกเด้ ปูได้จักใบพอ
บ่อยบ่ได้
เอาก็ได้บัดนี้
บ่ เพราะว่านั่น งวดนี้เราวางจังซี่แล้ว สิซื้อบ่เราว่าซั่นสิบอกว่าซั่น สองศูนย์ สองศูนย์เจ็ดกับสิบแปดเด้อระวังเนาะ
โอ้เด็ดมากเลย
เพิ่นมาฮอดเพิ่นมายืนแล้วเพิ่นก็บอกไปอยู่นำลูก
เออเพราะว่าบอกอยู่เพราะว่าขอ ขอแล้วว่าให้ออกพรรษาได้บ่จังซี่เราก็บ่ปากเนาะ เมื่อคืนนี่ก็มาอีกแต่ว่าเราบ่วางนี่ก็เสียไล่ดอกคือกัน ไล่ดอกตัวเก่าแล้ว
สองศูนย์เจ็ดกับหนึ่งแปด
อืมสองศูนย์เจ็ดกับหนึ่งแปด แต่ว่ากันเรื่องร่องมึงจะสิแม่นบ่แม่นบ่รู้ได้ แต่ว่ากันคืองวดเมื่อกี้นี่หัน ห่วยว่ามันเปอยู่นั่นแหล้ว
มีเท่านี้เห็นบ่ปูเลข
มีซ้ำนั่นแหละ
ซ้ำนี่เห็นบ่
เออ
ห่วยคือแคนคือแกนแต่นอกบ้านนี่พี่น้อง
บ่ได้
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ได้เปียงสมมุติเจ้ายากที่เห็นบ่น้อยๆ
น้อย
เออก็เตรียมมาพอดีแต่เจ้า
ๆจังว่าเตรียมมองพื้นที่ไว้อยู่ นี่เท่านี้มันก็แกนคักแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ซื้อง่ายค่ะ
นี่ สองศูนย์เจ็ด กับหนึ่งแปด
เรื่องงวดก่อนเพิ่นว่า ซื้อบ่ล่ะสิบอกระวางสิเนาะก็งวดก่อนคือกัน
ครับ
สุดท้ายแล้วว่าซั่นง่าย หกห้าศูนย์กับสิบหกเด้อระวางสิเนาะ
มือ
โธ่
บอกเป็นตัวคักๆเลยเนาะ
เออ
บัดนี้งวดนี้ว่างใดก็ปู
งวดนี้เราว่าสองศูนย์เจ็ดกับสิบแปด เพราะว่าดันนั้น เราจะให้ไปซื้อน้ำลูกนะ
ครับ
ปู่เลยว่าโอ้ยเงินก็บ่มีเลขก็บ่ถือเมื่อกี้นี่ เราเลยว่ากันบอกเราสิซื้อบ่ล่ะระวังสิเนาะ มานี่เราเลยบอกกัน
เอาสิแม่นคืองวดวางพานบ่เนาะปูเนาะ
แม่นงวดเมื่อกี้นี่วะ
งวดที่สองนี่นี่เนาะจ้ะ
แม่น
เด็กแกเด้อ อีกแล้ว
อยู่อย่าลืมกลับเด้อครับเด้อบริเขียนตัวกลับให้พื้นที่หน่อย
เอาพี่น้อง ฟังฟังออกบ่ปูว่า
ครับอ้าว
อืม
บทหมดสิทธิ์จำซอยว่าซั่น
อยู่ข้างล่างคือเลขดับอยู่ข้างบนคือเลขซื้อนะครับสองศูนย์เจ็ดกับหนึ่งแปด
บ่มันซื้อเด้อติ
ครับจะซื้อมาเด้อนี่คือเลขดับห้ามบ่ให้ซื้อ
อืม ปัจ
ของ
ปัจจุบันปัจจุบันโว้ก็ถือสยามเหลียวกากซากอยู่ปัจจุบันดิ
แต่ว่าพี่น้องกลับกลับเอาเด้อครับสองสี่สี่สองหกสี่สี่หกหกแปดแปดหกจังสี่เด้อครับเด้ออย่าซื้อนะครับ
ของ ของเจ้าคือหมดตัว ของเจ้าคือหมด
เลขซื้อคือสองศูนย์เจ็ดกับหนึ่งแปด
ต้องซื้อเบิ่งห้าบาทสิบบาท ลอตเตอรี่ก็จับไว้เบิ่งก็ได้
คันถึงอีกบัดนี้นี่แสดงว่าเราอยากให้ปู่ไปอยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่
แม่น
คันแม่นเด้อคันออกคันแม่นเพิ่นให้ถืออีก
จ้ะ แม่นแม่น
อืม จะเพิ่นให้ถือแปลว่าเพิ่นต้องหยัง
บ่แม่นปู่สิได้ไปอยู่
ต้องอยากให้ไปคักล่ะ
ว่าบอกเพิ่นว่าออกพรรษานะแต่ว่าเพิ่นนั่นว่า
บ่ปาก
บ่ปากเพิ่นบ่ปาก
อืม ก็บ่ปากก็แสดงว่าเราก็สิรอ
ก็จักแล้ว
แม่นคันซั่นเราเถียงแล้ว
บ่ได้ว่า
แต่ว่า